ได้เมนูต้มยำไก่บ้านแหละครับ สูตรนี้ก็แซ่บอยู่เด้ครับ เพื่ออยากเฮ็ดคือกันกับผมครับ ผมว่ามันหอมดีอยู่เด้ ได้ไก่บ้านแม่ไข่มาแล้วครับ มื้อนี้ไก่แม่ ก่อนอื่นเลยน้ำฮ้อนๆ แบบนี้เลยครับ ข่าลงไปเลย ข่า ตะไคร้ กระเทียม ใบมะกรูด ฮากผักชี ฮากผักหอมเปรย์ครับ หัวหอมแดงลงไปพร้อม หอมๆ น้ำต้มยำมื้อนี้มันสิได้หอมๆ มื้อนี้ต้มยำน้ำข้นครับผม ต้มยำไก่น้ำข้น เดี๋ยวรอน้ำมันฮ้อนก่อนสิได้เอาไก่ลง ผมจะเติมด้วยผงปรุงรสเลยครับ ผงปรุงรสหอมๆ มันนัวดีไหมผมว่าผงปรุงรส ผงปรุงรสลงไปด้วย โอ้ ไฟกล้าดีขนาดแล้วครับ หอมๆ แล้วต้มยำมัน โรยใบมะกรูดเข้าไป มีแต่สมุนไพรครับ เครื่องปรุง เฮ็ดให้กลิ่นหอมดีพร้อม ฮากผักชี ฮากผักหอมเปรย์ ข่า กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด หัวหอมแดงครับ แค่นี้ก็หอมแล้วล่ะครับ น้ำเดือดแล้วผมเอาไก่ลงเลยเด้ครับบัดนี้ เอาไก่ลงไปเลย ไก่บ้านลง ถอนขนลงไฟ ล้างทำความสะอาดดีๆ แล้วครับ ลงไปเลย ต้มยำไก่บ้านนี่ ซดน้ำโกโก้ เดี๋ยวรอไก่สุกจักหน่อยก่อนครับ เดี๋ยวสิได้มาปรุงเครื่องกันเลย โอ้ หอมห่วยๆ แล้วครับ ไก่ก็สุกเลยเด้ครับบัดนี้ เดี๋ยวสิได้มาปรุงเครื่องเลยครับ ต้มยำไก่บ้านน้ำข้นครับมื้อนี้ อันพริกแห้งทอดครับผม ลงไปเลย รสชาติมันจั่งสิแซ่บๆ แล้วมันก็หอมนำเด้ พริกแห้งทอด มะเขือเคี่ยครับ มะเขือเทศ แล้วก็ผักหอมเปรย์ครับ โรยลงไปเลย เพิ่มความหอม ความเปรี้ยว ความนัว ความแซ่บ ความเผ็ด ลงไปปรุงเครื่องกันเลยครับ น้ำมะขามเปียกลงไปเลย เปรี้ยวๆ จักหน่อย เปรี้ยวๆ มันๆ หวานๆ นิดๆ เผ็ดๆ มาเด้อครับ มาเด้อ มากินต้มยำไก่บ้านนำผมเด้อครับ เพิ่มความแซ่บลงไปอีกด้วยพริกเผา เติมด้วยน้ำพริกเผาลงไปพร้อมครับผม ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งลงไป ผมบ่ได้เติมน้ำปลาครับ ผมว่าซีอิ๊วขาวมันหอมดี เวลาเฮ็ดต้มยำ ซีอิ๊วขาวลงไป ผงนัวครับผม มีน้ำตาลมะพร้าวด้วย น้ำตาลปี๊บครับลงไปจักหน่อย ค่อยซิมเบิ่งครับ มักรสชาติส่ำใด เพราะว่าแต่ละคนมันมักนัวเค็มเผ็ดบ่ส่ำกัน ท่านผู้ชมก็ค่อยไปปรุงตามใจชอบนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ครับ ไก่ก็สุกอยู่ดีแล้ว เดี๋ยวให้รอมันหอมๆ จักหน่อยครับ เดี๋ยวสิได้มาปรุงเบิ่งมันนัวดีไป สิได้มาตบท้ายด้วยนมข้นจืดครับผม ต้มยำน้ำข้น ไก่มันก็สุกแล้วเด้ครับ เดี๋ยวผมจะซิมเบิ่งก่อน รสชาตินัวดีแล้วครับ สุดยอดเลยบัดนี้ แต่ว่าผมเป็นคนกินเค็ม <laughs> ผมจะหยอดเกลือจักหน่อยครับ โอ้ หอมดีคักครับผม หอมขนาดเลย เกลือลงไป พร้อมเสิร์ฟเลยครับบัดนี้ ราดด้วยนมข้นจืด ตักใส่ถ้วยใส่ชามเลยบัดนี้ โอ้ กลิ่นหอมขนาดนะครับ มาเด้อครับ มาเด้อ มากินต้มยำไก่บ้านนำผมเด้อครับมื้อนี้ หวานนัวเปรี้ยวหอม เมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้ว ตบท้ายด้วยนมข้นจืดเลยครับบัดนี้ เอาไปเสิร์ฟครับบัดนี้ มาเด้อครับ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน เบิ่งสีสันก็เป็นตาแซ่บบ่ครับ แต่ไก่กับมันพอแฮงแล้วมาปรุงรสแบบนี้ผมว่าก็สุดยอดแล้วครับ ค่อยไป คันบ่ได้เฮ็ดสูตรเดียวกันก็ค่อยไปลองเบิ่งครับผม ต้มยำไก่บ้านมื้อนี้ มา มาครับ